สวัสดีครับก็ในคลิปนี้ก็เป็น พระท่ากระดานนะครับว่าไม่รู้ว่าเป็นกุไหนนะครับไม่รู้เป็นกุไหนพระใหม่หรือพระเก่าไม่รู้นะครับเป็นเนื้อสนิมแดงนะครับ น่าจะเป็นพระใหม่นะครับถ้าผมสังเกตดูน่าจะใหม่เป็นพระใหม่ไม่รู้ว่าวัดไหนสร้างนะฮะยังไม่ทราบเพราะว่าคนที่ให้ผมมานี่ก็ ผมเพิ่งท่านเพิ่งให้ผม มาพระผมนี่องค์นี้ผมมาในสองวันนะครับสองวันท่านก็เสียชีวิตยังไม่ได้คุยกันเลยนะฮะ เพิ่งให้พระผมมา เออเสียชีวิตไปเสียชีวิตไปแล้วนะฮะคนที่ให้ผมมานี่คือท่านตายแล้วนะครับเสียชีวิตแล้วนะฮะ ก็ให้ผมมาได้สองวันพระผมเนี่ยให้องค์นี้แหละพระองค์นี้เนี่ยมาสองวัน ไม่รู้เขาแกแกบอกว่าแกไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าปลอมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าปลอมไม่รู้ว่าจริงไม่รู้ว่าเก๊เขาบอกว่าก็เอาให้ผมมาแล้วได้มาจากไหนยังไม่ได้คุยกันเลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเขาบอก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวจะไปแล้วทีเนี้ยตายแล้ว <laughs> ไม่คุยไม่ได้เลยทีนี้ไม่ได้คุยกันนะ ก็เป็นไม่รู้เป็น วัดไหนสร้างนะมันเป็นพระใหม่นะครับเพราะว่ามันมีรอยขอบยังใหม่ๆอยู่นะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเก๊นะครับเป็นเนื้อสนิมแดงนะครับมีสนิมเนื้อชินนะฮะ มันมีสนิมแดงอยู่เดี๋ยวส่องให้ดูนี่นะฮะ เป็นพระท่ากระดานนะครับถ้าจะเป็นของวัดไหนสร้างไม่รู้นะครับเป็นของวัดไหนสร้าง โอเค เนี่ยนะครับ หน้าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ตรงคิ้วก็จะมีรอยหน่อยหนึ่งนะครับ มีรอยหน่อยหนึ่ง เป็นเนื้อสนิมแดงนะครับนี่เห็นเห็นก็รู้เลยนะครับ เนื้อจะสั่นๆหน่อยหนึ่งครับถ่ายธรรมดานะครับกล้องโทรศัพท์ธรรมดา ด้านใต้ฐานนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นด้านใต้ฐานก็จะมีรูเนาะมีรูมีจุดจุดนะครับ จุดจุด ด้านหลังนะครับ กล้องไม่ค่อยดี ขยับหาให้หน่อย นี่ครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับนี่จะเป็นยอดตรงปลายพระนะครับยอด จะเป็นสีแดงๆนะครับเป็นสนิมแดงนั่นแหละนะครับเป็นเนื้อสนิมแดง มีรอยแหว่งเลยก็คือคนที่ให้ผมมาเนี่ยเขาท่านเสียแล้วนะครับท่านเสียชีวิตแล้วนะครับก็เลยไม่ได้คุยกันนะครับ ให้ผมมา มันบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันไม่มีเวลาคุยเลยท่านให้ผมมาแค่สองวันท่านก็ไปแล้วนะครับ ก็เลยเอามาลง ลองถามผู้รู้หน่อยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าวัดไหนสร้างถ้าเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆพี่ๆรู้นะครับก็พี่ๆรู้ก็บอก แสดงความคิดเห็นได้นะครับ บอกกันหน่อยนะครับ นี่แหละครับก็เป็น ประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะเผื่อใครสนใจอยากไปได้บ้างนะครับก็ลงไว้นะครับ เผื่อมี พี่ๆอยากได้เออเอาไปดูหน่อยเออเอาไปศึกษาดูก็ได้นะครับ ก็แสดงความคิดเห็นด้านล่างนั่นแหละนะครับ เผื่อมีคนชอบนะครับเผื่อมีใครชอบ นี่ผมลงนี่คือผมไม่รู้นะครับเพราะมันดูไม่ออกดูไม่เห็นดูไม่เห็นแล้วคนที่ให้มาท่านก็ไปแล้วนะครับ เสียชีวิตแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเก๊นะครับ ท่านก็ให้ก็คือให้ผมมาเลยนะครับ ให้มาเลย ไม่ได้นี่ ก็เป็น ญาติญาติกันนะครับ ให้มา ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แหละองค์เต็มๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้อง ส่องแล้วมั้งส่องแล้วมันมัว ขยายให้ดู นี่ฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นวัดไหนสร้างนะครับ ตรงคิ้วนะครับ ตรงคิ้วตรงนี้นะครับ ตรงขอบมุมตรงนี้ <coughs> นี่นะครับ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นรอยแหว่งๆหน่อยนึงนะครับ ตรงคิ้วนะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะเป็นรอยยุบลงไปหน่อยนึงนะครับ ไม่หน่อยนึงเยอะเลยนะครับ มีรอยยุบ นี่ก็จะเป็นสนิมลงมาตรงนี้ตรงขอบตรงนี้ยังยังคงชัดอยู่นะครับน่าจะผมก็เลยให้เป็นภาพใหม่ น่าจะเป็นภาพใหม่นะครับ น่าจะเป็นวัด น่าจะเป็นวัดสร้าง ไม่ใช่เป็นพระกุที่ค้นพบหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเป็นพระกุก็ได้นะครับ แต่ขอบนี่ยังยังดีอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเก๊นะฮะ ดูจากเนื้อก็ไม่น่าจะเก๊ดูจากเนื้อนี่ไม่รู้ว่าเก๊หรือเปล่านะครับ ถ้าใครดูออกเผื่อคนดูออกนี่จะรู้นะครับ ว่าเก๊แน่นอน แต่ของผมนี่ยัง ผมเองผมก็ไม่รู้หรอกเป็นพระเก๊หรือเป็นพระจริงพระจริงพระเก๊นะผมยังผมไม่ได้ไม่ได้ศึกษาดูถึงขนาดนั้นนะ โอเคนะครับเราดู ดูด้วยกันนะเผื่อมีใครเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ